สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะมากันที่ประเด็นเรื่องนี้สำหรับคลิปนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมคืนนี้ในศึกคาราบาวคัพนะฮะที่เราจะพบกับ Nottingham Forest นะครับมีการคาดการณ์อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็แฟนผีเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็อย่าพลาดชมนะเวลาตีสามนะครับก็เตะเช้ามืดอีกแล้วนะฮะเรามาดูกันสำหรับแผนแรกครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยสเมลลักเคิร์ดครับนักข่าวคนแรกคาดการณ์กันออกมาเนี่ยก็คือในรายของทอมฮีตันโดยมีการพักผู้รักษาประตูตัวจริงไปนะครับแล้วก็สี่แนวรับเนี่ยก็คือวันบิซาก้าแบ็คขวานะครับวารานจับคู่กับเฮนรี่แม็กไวร์ครับเป็นเซนเตอร์คู่นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นไทเรลมาเลเซียนะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยจะมีคอบบี้ไมนูนะครับมีเฟสมีบรูโน่แล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยหรือว่าแนวรุกเนี่ยก็จะมีฟาคุนโดมีวอลเวคอร์แล้วก็กานาโชนะครับก็จะมีการ rotation ค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยเรามีโปรแกรมที่อัดแน่นกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเนี่ยมีการตุนสกอร์มาแล้วจากเลกแรกนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการผ่อนคลายกันหน่อยแล้วก็พักนักเตะตัวหลักเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าจะได้เห็นว่าก็ยังมีผู้เล่นชุดตัวจริงอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางเนี่ยไม่มีเอริกเซนก็ต้องเป็นเฟสแหละไม่เฟสก็แม็กโทมินีถูกไหมครับซึ่งแม็กโทมินีไม่พร้อมนะครับแต่เอาชัวร์เนี่ยก็คือเฟสนะครับแล้วก็มิดฟิลด์หนึ่งรายเนี่ยตามมุมมองของสมเด็จรักเคิร์ดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคอบบี้ไมนูแทนที่คาเซเมโร่ครับเพราะว่าตอนนี้มิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคาเซเมโร่ลงไปอีกแล้วก็มีปัญหาอีกเนี่ยในเกมที่ไม่ได้ดุเดือดสักเท่าไหร่แถมทั้งแมนยูตุนสกอร์มาแล้วเนี่ยก็อาจจะเปิดโอกาสให้ทางดาวรุ่งลงเล่นแทนแล้วก็พักคาเซเมโร่กันไปแนวรุกก็อาจจะมีการพักบางรายอย่างเช่นแรดฟอร์ดหรือว่าแอนโทนีกันไปนะครับหรืออีกแผนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแผนที่สองครับจะเป็นแบบนี้ครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับดินเลิฟนะฮะแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเนี่ยก็ตามที่คาดการณ์กันออกมาเลยนะฮะมาเลเซียบันบิซาก้านะครับก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แดนกลางเนี่ยในตำแหน่งของคาเซเมโร่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นซีดานอิกบาวนะครับแล้วก็คู่กับเฟสไปในพื้นที่กลางคู่กันนะครับแล้วก็จะมีบรูโน่ส่วนแนวรุกเนี่ยนักข่าวคนที่สองเนี่ยจะคาดการณ์คล้ายๆกับซามูเอลลักเคิร์ดนะฮะฟากุนโดเวคอร์แล้วก็กานาโชนะครับแล้วก็ริสเฟนะครับนักข่าวคนที่สามเนี่ยก็มองคล้ายๆกับแผนแรกนะครับก็คือเรื่องของแนวรุกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมักซิยาวเนี่ยพร้อมเป็นตัวจริงเนี่ยก็สามารถลงมาเล่นได้นะครับแล้วก็มีกานาโชมีฟากุนโดมีบรูโน่มีไมนูมีเฟสนะครับแบ็คขวาเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่นะฮะเพราะว่าดาโลเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับก็น่าจะเป็นรายอื่นไปก่อนแล้วก็มีแม็กไวมีเรนเลิฟมาเลเซียนะฮะตามนี้นะครับก็ ภาพรวมเนี่ยจะได้เห็นว่านักข่าวทั้งสามคนเนี่ยคาดการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสไปที่ตำแหน่งพื้นที่แดนกลางนะครับที่จะมีการพักคาซิเมโร่กันไปนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้มิดฟิลด์ดาวรุ่งรายอื่นลงมาก็มันมีสองรายแหละที่น่าจะพร้อมก็คือไมนูแล้วก็ซีดานิกบาวนะครับซึ่งมารอติดตามกันว่าจะเป็นใครนะฮะแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นฟาโกโดกับกานาโชนะที่น่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งนะครับมันก็น่าสนใจนะในแมตช์นี้นะฮะเราอาจจะได้เห็นตัวทดแทนพวกบรรดาดาวรุ่งลงเล่นดูบ้างนะครับซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าก็จะประมาณนี้แหละแต่อาจจะไม่ใช่ดาวรุ่งเยอะเท่ากับแผนการคาดการณ์ตามนี้นะฮะอาจจะเน้นเรื่องของตัวจริงมาก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยสักครึ่งหนึ่งสักสี่สิบห้านาทีหรือว่าหกสิบนาทีพอสักหกสิบนาทีไปเนี่ยก็เอาตัวจริงตัวหลักออกไปเราก็จะมีการส่งพวกแบบดาวรุ่งลงมานะครับจะแบบไม่ส่งดาวรุ่งเยอะขนาดนี้นะฮะ สองถึงสาม รายเนี่ยผมว่าในมุมมองของผมนะผมว่าไม่น่าจะส่งประมาณนี้นะครับอาจจะส่งเล่นก็คือการนาโชไปแล้วก็เน้นตัวหลักไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่ติดประมาทนะฮะแต่ตำแหน่งไหนที่มันจำเป็นจริงๆนักเตะมีอาการบาดเจ็บนักเตะมีอาการล้าเนี่ยก็เข้าใจกันได้ก็จำเป็นที่ต้องส่งดาวรุ่งลงเล่นทดแทนกันไปก่อนนะครับโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเราเจอกันคลิปหน้านะฮะ